มา
ค่าขาดเท่าเหม็น
ปั่นเครื่องเลยไงเจอเครื่อง
เอ้าเหี้ยไม่ชอบนะระเบิดเลย
ตัวอะไรวะยังไม่เห็นเลยเฮ้ย Ghostface
คือตัวอะไรพี่ตัวเฟส
Ghostface Ghostface ไอแอบมองอ่ะ
อ๋อเอ้ยโทษ
อย่าให้มันชอบมองหลังอ่ะ
มองหน้าได้ไหม
มองหน้าเจอตีน ตามเปล่าวะเหมือนจะตามนะ มันอยู่ไหนวะ แอบดูอยู่นู่นแอบดูอยู่นู่น มันมองใครวะ
ลองดูนะ
โอ้ยเหี้ย
ต่อ
ใครลายหนู ตามบอกไปดีหนู ไม่ตามกูวะ
ผมไม่เห็นตรงบ้านฟ้า
โอเค ที่อยู่โรงค่า ปั่นไม่ได้วะ ไปปั่นกับเพื่อนดีกว่า บ้านฟ้าโอเคเดี๋ยวละ เครื่องข้างในหรือข้างนอก
เนี่ย
ปั่นเครื่องนอกใช่ไหม
ใกล้ ใกล้ใกล้เลยอยู่ตรงประตู
ใกล้ๆเหรอ ปั่นใกล้เสร็จยัง
ใกล้
โอเคใกล้เสร็จจะได้ปั่นก่อนแล้วเดี๋ยวบิวให้พี่ด้วย มันมองกูอยู่ปะวะ
ไม่เข้าให้พี่ผมก็ได้
เหมือนจะมองกูอยู่ อยู่ได้ไหม
อืม
ช่วยดูด้วยนะ
เฮ้ยพี่มันมามันมามันมา
เฮ้ย ตันเออสวย แล้วกูวิ่ง3%ไงมันก็ตามมาดิ ถ้าทันก็ตามมา ไอ้น้องพี่ฝากด้วย ตามปะวะคิวก่อนคิวก่อน
ไม่อยู่
เปิดอะไรมาบ้างวะ อยู่ช้าหัวหมู
งงอีเหี้ยเฟกหลอก <laughs> เฮ้ยได้ช็อตได้ช็อต
เออมึงเล่นเออมึงเล่นในรอยเออมึงเล่นในโรงฆ่าไป
ค่ะ อยู่ข้างๆมึง
กูวิ่งไงกูวิ่งอ้อมไง กูวิ่งอ้อมไง
ได้ เรือนะ เรือเหรอ
กูโดดไง กูวิ่งอ้อมไง แล้วกูวิ่งอ้อมไง อันน่ะหลอกไฟไปดีได้ปะล่ะ แล้วกูวิ่งอ้อมอ้อมอยู่งั้นแหละแล้วหลุดเปล่าไม่เอาไม่เอาหรือเปล่า แล้วไม่เอาเรียบร้อย อะไรอ่ะโอ้นายใจไม่ถึงอ่ะ <laughs> ไปนะไปทางลงไปลงฆ่าสัตว์อ่ะ
ขึ้นเดินอยู่ขึ้นเดินอยู่เลื่อนเลื่อนเลยอยู่เรือเรือ
ลงฆ่า
เรือเลย
พี่ปั่นอยู่ข้างเครื่องลงฆ่าสัตว์อะมาได้ป่ะมาฮิวให้หน่อยดิ
ได้ได้
ใกล้ๆที่เดิมอะที่มึงเล่นอะตอนมึงพามาเข้าไปอะ
ได้
รอสี่เปล่าไม่รู้แต่ต้องวินร้อยเอ้ยใครวะโอ้ตกใจ เอ้ยอย่าเล่นลายเดียวกันนะไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อนแม่งพับไม้ แล้วเพื่อนแม่งพับไม้แล้วโอ้โหไอ้ยึดดึงมาอย่างงี้ชิบหายกูดิ
ครับ ครับ
อะไรอะไรอะไรหนุ่มอะไร
ว่า
มันจะเอาใครกันแน่วะเฮ้ยอย่าเล่นลายเดียวกัน โอ้โหเล่นลายเดียวกันก็แตกดิ
ยัง
อย่าเล่นลายเดียวกันไอ้เพื่อนนี่เขา
เอง
ไอ้เหี้ยดึงมั่วเลยไอ้ยาไอ้จอมหนักหนักอยู่ตรงนั้นหนักอยู่
ครับ เล่นเกมอยู่ เล่นเกมอยู่
รอดึงเพื่อนนี้รอดึงเพื่อนนี้ อ๋ออะไรของมึงอะไรของมึง งงงงงง งงดิงงดิเฮ้ยใครเดินไปอะ ตาแหกนะตาแหกนะอุ้ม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 มันอุ้ม
เออเป็นชัดเจนเลยกู เฮ้ยทางทำ
เฮ้ยไม่หลุดวะ โอ้ไม่หลุดวะเฮีย ชิบหาย body block เออ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบใจเย็น regroup ก่อน regroup ก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ จะตายหมดจะตายหมด ไป regroup ก่อนไปหา regroup ก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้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 อยู่ได้อยู่ ยังไม่มีใครปั่นไฟด้วยทิ้งมานี่กันหมดเลยชิบหาย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
โอ้ยจะไม่หิวให้อ่ะ
ต้องระวังมึงดู status ซ้ายดิอย่าเพิ่งรีบ
ดูแล้วพี่ดู มันเห็นพอดีเลย เอาดูกันได้
เกือบดีอะกำลังดีแล้วเมื่อกี้
ลีออนไปไหนลีออนไปไหนลีออนไปห้องเมียทำไมลีออนลีออนเพื่อน เจมส์บลูเดย์
เฮ้ยเฟสหนึ่งไม่เป็นไรได้อยู่
หาตู้ตู้ ไม่หันไม่ช่วย มียาเอาขึ้นเลยเลย ต้องก่อน อย่างนี้ไม่ได้ต้องไป
พี่อยู่โรงฆ่านะพี่อยู่โรงฆ่า มาฮิวได้มาฮิวได้ เชียทำไมมึงโดนอีกวะมึงวนกลับไปที่เดิมเหรอ
ไหนมีใครถูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แผนพี่แผนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่ก็จะรอแทงหลังเดียวเลยมึงนี่
อ่ะ เดี๋ยวไม่
เย่เคมาลงค่าได้นะแต่อย่าล่อมันมานะถ้ามาด้วยไม่ต้องมา
ได้
<laughs> หมาปะวะเสี่ยวจัด จะเสร็จแล้ว
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยทางไหนวะ ทางนั้นไม่ดีรางไม่ดี วิ่งฉีกนี่ดีกว่า ว่ากูเจ็บทั้งเกมแน่เลยเนี่ยดูทรงแล้วต้องเจ็บทั้งเกม
เดี๋ยวเขาว่าผมจะแตกแล้วพี่
ปั่นเครื่องยาวๆเลย
นี่นะวันนี้มาแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมนะมึงมีหลอดเหลืองนะ มึงหาฮิวด้วยนะเดี๋ยวมึงจะล้มเหมือนไอ้ภูมิเมื่อวานอ่ะ กำลังเปิดประตูอยู่อยู่ดีล้ม กำลังแบบดีใจเย่ชนะแล้วเปิดอีกนิดเดียวอ่ะ 90% อีก10ตัวอีก 10% อ่ะ เครื่องท้ายเครื่องท้ายเว้ยเครื่องท้ายเว้ยโอ้โหล้มอีกแล้ว
ช่วย ไม่เฟกเลยเรียนไปเลย
เพื่อนต้องไปช่วยอ่ะเฮ้ยเพื่อนโหมัวปั่นเครื่องอะไรวะเฮ้ยมันปั่นเร็วเหรอ มันปั่นเร็วจังวะ
นอนก่อนจ้า
เหี้ยมันปั่นเร็วอยู่นะ ฮิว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  สวย ฮิวก่อนครับฮิวก่อน เพื่อนไปช่วยปะไปเนาะ
ไม่มา
เฮ้ยบ้ามันไม่ปั่นนะ
เรียนนอนอยู่ดูอยู่
มาหรือมาหรือไม่มาไม่มาเหรอไม่ไปเหรอ
รอรอรอ รอมารอมา
มาเปล่า
มามามา
เออ
เดี๋ยววิ่งไปประตูแล้วนะ เดี๋ยววิ่งไปประตูนะ
พี่อยู่เพื่อนนะพี่อยู่เพื่อนนะ
เดี๋ยววิ่งมา
เอาให้ดีนะมาลงค่าได้นะลงค่าไอ้นี่ได้อยู่
ไปไปไป เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดน
สวยสวย
มาผมมาโลค่านะ
มาลงข้างเลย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 ข้างลงข้างมาตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมาเดี๋ยว regroup ให้ โอ้ยเยี่ยมึงพาใครมาด้วยอ่ะ ไปไปไปมึงไปก่อนหาที่ อย่าวิ่งไปทางมันนะปั่นไปปั่นไป เนียนเนียนเนียนเพื่อนล่อเพื่อนล่อเนียนเนียนไป ฮิวก่อนป่ะมาแอบฮิวตรงนี้ดิตรงนี้ตรงนี้ เออสวยสวยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ
ไม่ทัน้ไม่ทัน
ย โหลดไว้โหลดไว้โหลดไว้ดึงให้อยู่โหลดไว้ เหี้ยกลับไปป่ะ อย่าบอกกลับ โอ้โหกลับด้วยว่ะ ขอให้หลุดนะหรือเปล่า เหี้ย body block สองทีเลยเนี่ยไม่น่าหลุดว่ะใกล้ไปเหี้ย อุ้มกูดิเออ เก่งจริงกับน้องกูนี่เฮ้ย
ไม่ได้ช็อตไม่ได้ช็อต
โอ้แล้วเสาอยู่โคตรใกล้เฮ้ย อยู่คนละที่ป่ะเอ้ยปั่นคนละที่อยู่ นายต้องมานะลีออน ลีออนช่วยกูทีเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ลีออน เชี่ย ลีออน ลีออน เฮ้ย เฮ้ยอย่านั่งเนียนดิ เฮ้ยอย่าเนียนดิลีออนเฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว อย่า เฮ้ยอย่าเพิ่งปั่นมึงรอเหรอเย้ กูขอใช้3%หน่อย ลีออนลีออนเดี๋ยวค่อยปั่น ไอ้เย้ย
ได้ช็อตพี่ได้ช็อตพี่ช็อต เอ้ยทำไมของเพื่อนหนวดออกพี่เกดได้เหรอ
เฮีย ฮะ
ไม่เห็นหนวดก็ออกพี่เลย กดไลค์ให้เลย
หลบมาหน่อยลีออนลีออนเอ้ยลูกมาเร็วลูก มึงว่าทันปะกูว่าไม่ทันแล้วมันคิดช้าไปวะ ถ้ามันมาดึงแล้วไปช่วยปั่นไปอะไรพี่ว่าน่าจะ work กว่าเอ้า เรียบร้อยนี่ไง เรียบร้อยเห็นปะโอ้ยตาย
กูได้ไหมผม เล่นไหม
จบครับ
เล่นไหมผม ขาด
ฝันร้าย
หรือตัวที่ตอนนี้หนีแล้วมาเลยเพื่อน กดไลค์พี่เขาด้วยนะ
มาช่วยแต่ทีแรกจบแล้วดิออนเอ้ย ไอจีน แม่งจบเลย โอ้มาช่วยแต่ทีแรกจบแล้ว ปล่อยทำไมวะปล่อยให้มันตอนแรกนึกว่าปล่อยแค่เฟส2นะ โอดเฟส โอ้โหเฮ้ยมันหลุดได้ไงอ่ะอ๋อมีหัวหมูด้วยนี่ไง โอ้โหมาดูมัน เห็นแก่ตัวจัดเลยฮะทีม โอ้ตาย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  จบเลยมีหัวหมูด้วย ว่าแล้วเชียว
หน้าหัวม้าง
หัวหมามึง
<laughs>
เฮ้ยหลุดเหรอเฮ้ยหลุดเฉยว่ะเฮ้ยหลุดเฉยเฮ้ย แต่ว่ามันหลุดจากมือมันน่าแป๊บเดียวก็ล้มมั้งเฮ้ยไม่ทันว่ะ โอ้โหแล้วเขารอดสองอะไรวะเขารอดสองว่ะ เขาดิวอะไรกันวะเดี๋ยวดูมาดู perk ฆาตกร นี่ไงหัวหมู มีตั้งใจฟัง โอ้มีกานี่ไงอีกาว่าแล้วทำไมมันถึงรู้เดินไป โอ้ตายตายตายเล่นอย่างนี้ แพ้มันให้ดี
พูดใส่แก้ว
<laughs> What ไหนเดย์เหรอ Bad day bro What the t อะไรอ่ะโอ้ทุกคนตายตายตายอย่างนี้ตายครับ